เชื้อไวรัสโควิด-19 ทำร้ายร่างกายของเราได้อย่างไร การฉีดวัคซีนสามารถช่วยป้องกันได้หรือไม่ และวัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนอะไรก็ได้จริงหรือ สมมุติว่านี่คือเชื้อไวรัสโควิด-19 หน้าตาของไวรัสส่วนใหญ่ที่เราเห็นในการ์ตูนก็จะเป็นแบบนี้ ไวรัสนั้นจะมีหนามตรงนี้นะครับ เราเรียกว่าโปรตีนหนาม ส่วนด้านในตัวของไวรัสนั้นก็จะบรรจุสารพันธุกรรมที่เรียกว่า RNA ไวรัสนั้นมีขนาดเล็กมากๆ เมื่อเทียบกับร่างกายของมนุษย์แล้ว มันสามารถทำร้ายร่างกายของมนุษย์ได้อย่างไร เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วมันจะมุ่งตรงไปที่เซลล์ และในเซลล์จะมีนิวเคลียสพร้อมกับส่วนประกอบอื่นๆ ที่ผิวของเซลล์นั้นจะมีโปรตีนเป็นแง่งๆ แบบนี้เรียกว่าตัวรับ ไวรัสจู่โจมเซลล์เมื่อโปรตีนหนามของมันต่อเข้ากับตัวรับของเซลล์พอดี และส่ง RNA เข้ามาที่ไรโบโซม RNA นี้เรียกว่า mRNA เป็นชุดคำสั่งที่ให้ไรโบโซมนั้นสามารถสร้างสิ่งต่างๆ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วไรโบโซมนั้นจะสร้างสิ่งต่างๆ ตามคำสั่งจากนิวเคลียส แต่ตอนนี้ไรโบโซมได้รับข้อมูลจากไวรัส เซลล์นั้นจึงกลายเป็นเซลล์ที่ผิดปกติ และเป็นแหล่งเพาะเชื้อไวรัส เชื้อไวรัสที่เกิดขึ้นนั้นจะเกิดการแพร่กระจายไปที่เซลล์อื่นๆ และก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำเดิม ทำให้เซลล์ต่างๆ ผิดปกติแล้วมีจำนวนเชื้อไวรัสมากยิ่งขึ้น อันที่จริงแล้วในร่างกายของเรานั้นมีภูมิคุ้มกันที่สามารถต่อสู้กับเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมได้ ภูมิคุ้มกันนี้จะรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่อันตรายต่อร่างกาย และถ้าเกิดมันเจอ มันก็จะจัดการทำร้ายให้หายไป ฮะ นี่มันไวรัสนี่นา ตายซะเถอะ อาจารย์ ผุพะ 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 อาจูจู เอ๊ะ ในเมื่อเรามีภูมิคุ้มกัน แล้วทำไมภูมิคุ้มกันของเราถึงไม่จัดการกับเจ้าเชื้อโควิดนี่ล่ะ นั่นเป็นเพราะว่าภูมิคุ้มกันของเรานั้นยังไม่รู้จักกับเชื้อโควิดในตอนเริ่มต้นที่เชื้อโควิดเข้ามาสู่ร่างกาย กว่าจะรู้ตัวอีกทีนึงเชื้อโควิดนั้นก็ได้เพาะพันธุ์จนมีจำนวนมากแล้ว เฮ้ย ตกลงไอ้ตัวนี้มันอันตรายเหมือนกันนี่หว่า พวกเราลุย แต่สายไปแล้วครับ ตอนนี้เชื้อไวรัสนั้นมีจำนวนที่เยอะมาก และภูมิคุ้มกันของเราก็ไม่เพียงพอในการต่อสู้ และนี่คือเหตุผลครับที่ไวรัสนั้นมีขนาดเล็กแต่สามารถทำลายร่างกายของสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่อย่างพวกเราได้ ในช่วงแรกจะมีอาการคล้ายไข้ ตัวจะร้อน และสุดท้ายจะเสียชีวิตเนื่องจากปอดถูกทำลาย เป็นที่ทราบกันดีว่าเราสามารถป้องกันได้โดยการฉีดวัคซีน ว่าแต่วัคซีนคืออะไรล่ะครับ แนวคิดพื้นฐานของวัคซีนคือการเตรียมให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานั้นรู้จักเจ้าโควิด-19 ก่อนที่จะเข้าสู่ร่างกายจริง เมื่อภูมิคุ้มกันของเรารู้จักเจ้าโควิด-19 กันหมดแล้ว ทันทีที่เชื้อไวรัสเข้าสู่ร่างกาย ภูมิคุ้มกันนั้นจะสามารถตรวจจับได้ และเข้าจัดการ จึงไม่เกิดเหตุการณ์ที่ไวรัสแพร่กระจายในร่างกาย วัคซีนต่างกัน ตกลงวัคซีนซิโนแวคนั้นต่อสู้กับไวรัสไหวหรือเปล่า วันนี้มาหาคำตอบกับแม็กอวิทกันเลยครับ ถ้าเอาแค่คำตอบก็ต้องบอกว่าไหวครับ แต่กับเชื้อกลายพันธุ์เนี่ยเอาไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ เพราะวัคซีนซิโนแวคนั้นทำมาจากเชื้อตาย ซึ่งใช้เชื้อไวรัสจากอู่ฮั่นในตอนเริ่มระบาด แต่ปัจจุบันนั้นเชื้อไวรัสนั้นได้กลายพันธุ์ไปเยอะมากแล้ว มาทำความเข้าใจการกลายพันธุ์กันครับ เมื่อไวรัสนั้นเพิ่มจำนวนมากขึ้นจะเริ่มมีบางตัวที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา คือมีบางอย่างแตกต่างไปจากเดิม มันเกิดขึ้นได้ยังไงลองนึกถึงว่าเราถือกระดาษใบหนึ่งไปร้านถ่ายเอกสารครับและบอกเขาว่าขอถ่ายเอกสารหน่อยนึงพอถ่ายแล้วเราจะได้ใบที่1มาถูกต้องไหมครับ เมื่อได้ใบที่1มาแล้วเนี่ยเราเอาใบที่1เนี่ยไปถ่ายเอกสารต่อจะได้ใบที่2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปเรื่อยๆจนถึงใบที่13ละกันเลขสวยดีลองเอาใบที่13ไปเทียบกับใบที่1ดูครับเราจะพบเลยว่ามันไม่ได้เหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่างครับต้นฉบับกับ13เนี่ยมันมีบางอย่างที่แตกต่างกันอุ๊ยมีรอยหมึกอะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมาและเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากเดิมเราเรียกว่าการกลายพันธุ์นั่นเองไวรัสก็คล้ายๆกันครับ ผลจากการกลายพันธุ์นะครับทำให้โปรตีนหนามที่อยู่รอบไวรัสเนี่ยมันมีรูปร่างเปลี่ยนไปเล็กน้อยครับ จากเดิมที่ยึดเกาะลำบากนิดนึงกว่าจะยึดเกาะได้เนี่ยก็ยาก แต่พอกลายพันธุ์ปุ๊บยึดง่ายมากครับ เข้าล็อกเป๊ะเลยครับแบบนี้ไวรัสก็สามารถจะจู่โจมเซลล์ของเราได้ง่ายขึ้นและสามารถเพิ่มจำนวนได้มากขึ้นติดง่ายขึ้นหลบหนีก็เก่งขึ้นประสิทธิภาพของวัคซีนทุกชนิดจึงลดลงนั่นเองครับโอ้โหฝันร้ายชัดๆเลย ไวรัสกลายพันธุ์นั้นเป็นไปในขณะที่มันเกิดการแพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆและเกิดแบบสุ่มนะครับไม่ตายตัวบางสายพันธุ์กลายพันธุ์แล้วอ่อนแอลงครับแบบนี้ก็จบแต่บางสายพันธุ์นั้นแข็งแกร่งขึ้นและสู้กับภูมิต้านทานได้ดีมากยิ่งขึ้นมันก็จะเกิดการแพร่ไปต่อนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดเรามีวัคซีนที่ดีในจำนวนที่เพียงพอตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนั้นเราจะสามารถตัดตอนการกลายพันธุ์ของไวรัสได้อาจจะตัดเร็วหรือตัดช้ามันก็จะสามารถลดการกลายพันธุ์ได้แต่เมื่อเราไม่มีวัคซีนที่ดีและจำนวนเพียงพอนั้นมันจึงเกิดกลายพันธุ์และทำให้รับมือได้ยากยิ่งขึ้น SARS-CoV-2 คือชื่อของไวรัสนะครับอัลฟา เบต้าแกมมาและที่น่าสะพรึงที่สุดในตอนนี้อย่างที่เรารู้กันดีก็คือสายพันธุ์เดลต้านั่นเองครับตอนนี้มันกลายพันธุ์ไปเยอะมากแล้วและแข็งแกร่งมากด้วย จากการดูสัมภาษณ์ของดร.เบน ครูฟวิงนะครับจากมหาวิทยาลัยฮ่องกงบอกว่าไฟเซอร์และโมเดอร์นานั้น ยังมีประสิทธิภาพสูงกับสายพันธุ์เดลต้าแต่ไม่ใช่กับซีโนแวค ถึงอย่างไรการฉีดวัคซีนก็จะดีกว่าไม่ฉีดนะครับในตอนต่อไปพี่แม็กจะอธิบายว่าวัคซีน mRNA Viral Vector และเชื้อตายนั้นมีการผลิตและทำงานต่างกันอย่างไรเพื่อจะเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆมากยิ่งขึ้นการกลายพันธุ์นั้นเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่หน่วยงานของไทยบอกว่าคาดไม่ถึงว่าจะเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่รับไม่ได้
ค่ะหลังจากที่เราชมคลิปจบไปแล้วนักเรียนเห็นอะไรบ้างคะ อันนี้เป็นคลิปที่มิตรได้ไปหามาแล้วก็เพื่อเกิดความเข้าใจแล้วก็การเรียนรู้ได้ง่ายๆว่าเชื้อโรคเนี่ยเชื้อโควิดเนี่ยมีวิธีการ ทำงานยังไงกลายพันธุ์ยังไงแล้วก็วัคซีนเนี่ย แต่ละตัวเนี่ยมีคุณภาพอย่างไรเพื่อให้เด็กๆได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจง่ายๆทีนี้สิ่งที่มิตรอยากจะเตือนก็คือ ทุกวันนี้แล้วก็ณเวลานี้เนี่ยเราอย่าลดการ์ดของเราเวลาเราจะไปไหนก็คือใส่แมสพกเจลล้างมือ ไม่ว่าจะออกไปที่ไหนก็ตาม กลับเข้ามาที่บ้านก็คือทำความสะอาดร่างกาย เสื้อผ้าที่ใช้ใส่ก็คือถอดออกแล้วก็ทำความสะอาดซักให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันเชื้อโรคนะคะ เพราะตอนนี้เราไม่เชื้อโรคเนี่ยได้กระจายออกไปทั่วแล้ว เราไม่รู้ว่ามีใครติดบ้างไม่ติดบ้าง ดังนั้นวิธีการที่ดีที่สุดของเราก็คือการอย่าลดการ์ดของเรา แล้วก็ดูแลป้องกันตัวเราให้ดี ให้เด็กๆคิดไว้เสมอว่าณตอนนี้ทุกๆคนติดแล้ว เราจะได้รู้จักเว้นระยะห่างแล้วก็ป้องกันตัวเอง การเรียนครั้งที่ 5 ของเรานะคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกาย เรามาดูกันนะคะว่าการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยคืออะไร การเคลื่อนไหวร่างกายก็คือการเคลื่อนที่ของร่างกายจากตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่ง การเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 รูปแบบที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวัน การเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันก็คือการลุกเดินนั่งนอน ไปโรงเรียนทานอาหาร อันนี้คือการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันที่เราต้องทำในทุกๆวัน และอย่างที่2ก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างง่าย ทีนี้การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างง่ายเนี่ยเราจะถูกแบ่งออกเป็น3ลักษณะ นั่นก็คือ 1. การเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ นั่นก็คือเราไม่ได้เคลื่อนที่ออกไปจากตำแหน่งเดิม แต่เรามีการเคลื่อนไหวร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นการขยับคอ การหมุนแขนหมุนไหล่ยกแข้งยกขาอยู่กับที่โดยไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่ง และอย่างที่2ก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ ขณะเคลื่อนที่นั่นก็คือการเคลื่อนจากตำแหน่งเดิมไปอีกตำแหน่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการเดิน การวิ่ง การกระโดด อันนี้คือการเคลื่อนไหวขณะเคลื่อนที่ และแบบที่3นั่นก็คือการเคลื่อนไหวพร้อมอุปกรณ์ การเคลื่อนไหวพร้อมอุปกรณ์เด็กๆอาจจะนึกไม่ออก ให้นึกถึงว่าเวลาเราเล่นบอลเราจะมีอุปกรณ์อย่างเช่นการเล่นบอลบาสหรือพวกกีฬานึกไปถึงกีฬานะคะสเก็ตบอร์ดอันนี้คือการเคลื่อนไหวพร้อมอุปกรณ์แต่เราจะมาเรียนรู้กันแล้วก็ฝึกกันในแบบง่ายๆก่อน หลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วว่าการเคลื่อนที่เนี่ยมีกี่รูปแบบมีอะไรบ้างป.2 วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับรูปแบบการเคลื่อนไหวร่างกาย รูปแบบการเคลื่อนไหวร่างกายมีอะไร เราไปดูกันค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายส่วนต่างๆของร่างกายจากตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่งหรือการเคลื่อนไหวร่างกายเพียงบางส่วน การเคลื่อนไหวร่างกายมีความสำคัญต่อคนเราจะช่วยให้ร่างกายมีความกระฉับกระเฉงคล่องตัวและทำให้เราได้ออกกำลังกายส่งผลดีต่อการมีสุขภาพที่แข็งการเคลื่อนไหวร่างกายของคนเราแบ่งตามลักษณะการเคลื่อนไหวได้ดังนี้ 1. การเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่หมายถึงการเคลื่อนไหวร่างกายเพียงบางส่วนโดยที่ร่างกายไม่มีการเคลื่อนที่หรือย้ายตำแหน่ง จากตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่ง เช่นการยกแขน การยกขา การก้ม การบิดลำตัว การหมุนไหล่ ตัวอย่างแบบฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ขณะอยู่กับที่มีดังนี้ 1. การเคลื่อนไหวร่างกายขณะนอน นั่ง มีวิธีการฝึกปฏิบัติดังนี้ รูปแบบการฝึกที่ 1 นอนหงายเหยียดขาตรงชิดกัน ประสานมือไว้ที่ท้ายทอย ยกตัวขึ้นลุกและนั่ง และนอนทำสลับกัน รูปแบบที่ 2 การฝึกรูปแบบการฝึกที่ 2 นอนเหยียดตรงแขนแนบลำตัว ยกเท้าทั้งสองข้ามข้างข้ามศีรษะ ยกเท้าวาลงวางราบกับพื้นกลับมาทำท่าเดิมและทำซ้ำท่านี้เนี่ยนักเรียนไม่จำเป็นจะต้อง ทำให้ได้เหมือนอย่างที่ตามรูปภาพที่มิดขึ้นให้นะคะ หรือแม้แต่มิดเองที่ไม่ได้ออกกำลังกายบ่อยๆ ไม่ได้เหยียดยืดกล้ามเนื้อหรือมีการฝึกให้ ร่างกายเราอ่อนตัว เราก็บางทีเราก็จะไม่สามารถที่จะโค้ง ตวัดขาลงไปที่แนะ ลงไปที่พื้นได้ ฉะนั้นเอาเท่าที่เด็กๆทำไหวนะคะ เอาเท่าที่เด็กๆฝึกและทำได้ทำไหว 2. การเคลื่อนไหวร่างกายขณะยืนมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ รูปแบบการฝึกที่ 1 ยืนแยกเท้าก้มตัวไปข้างหน้า มือขวาแตะปลายเท้าซ้าย มือซ้ายแตะปลายเท้าขวาทำสลับกัน รูปแบบฝึกการฝึกที่ 2 ยืนเท้าชิด มือเท้าสะเอวเขย่งปลายเท้าขึ้นลง 3. การเคลื่อนไหวร่างกายขณะนั่งหรือยืน มีวิธีการปฏิบัติดังนี้ รูปแบบการฝึกที่ 1 อาจจะจับคู่กับเพื่อน อาจจะกับถ้าเด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะอาจจะจับคู่กับน้องตัวที่ไล่ๆกันนะคะ เราไล่ๆกันนะคะ ไม่สูงใหญ่ ไม่ไอ้นี่นะคะ ไม่แตกต่างกันเกินไป รูปแบบการฝึกที่ 1 จับคู่กับเพื่อนแล้วยืนหันหลังชนกัน ใช้แขนทั้งสองข้างเกี่ยวกันไว้ นั่งลงพร้อมกันและลุกขึ้นยืนพร้อมกัน รูปแบบการฝึกที่ 2 ไขว้ขาลุกขึ้นยืน เอามือกอดอก ยืนขาไขว้กัน จังหวะที่ 1 นั่งลง จังหวะที่ 2 ลุกขึ้นยืน โดยไม่ให้มือหลุดออกจากกันและไม่ขยับเท้าจากที่เดิม ค่ะเด็กๆ หลังจากชมคลิปการเรียนการสอนนี้จบแล้ว ให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ ผ่าน Google Form เจอกันใหม่ค่ะ